ครับผมแมงทัพู ชาแนลนะฮะตอนนี้ ชามาดี้พีทก็จัดงาน วันแรกนะครับผมเนาะ
ความจริงมีหนึ่งเดียว
ฮัลโหลฮัลโหล
ความจริงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ
<coughs>
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นบ้านลุงนะ
ขออนุญาตส่งเสียงก่อนบอสใหญ่ลงมานะคะ โอ้
YouTube ที่นี่นะเชื่อได้นะ FC
สวัสดีทุกท่านค่ะ รอบอสนิดนึง
นะครับ เชื่อได้นะครับ
บอสพลสุดหล่อน้องชายพี่ รู้สึกตื่นเต้นเนาะปีนี้เพราะว่า อาการประมาณนี้เราไม่ได้ทำกิจกรรมกันมาค่อนข้างนานเนาะ
ค่อยน้ำแหน่ค่อยออกก็ได้
เนื่องจากภาวะวิกฤตโควิดค่ะ
เจ้าขังค่อยนะ
ก็เลยทำให้เราต้องห่างเหินกันค่ะ เดี๋ยวรอลุงพลแป๊บหนึ่ง
ฝากเข้าสู่ YouTube นะครับดู
เริ่มไลฟ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถามพี่ชายอีกทีหนึ่ง
ด้วยขอบคุณ
ช่องมนอะไรนะ
มนชวนชมครับ
มนชวนชมเปลี่ยนไปช่องอะไรนะคะ
เปลี่ยนเป็นขุนทองจอมซ่าครับ
ขุนทองจอมซ่าทำไมเปลี่ยนชื่อขุนทองจอมซ่าคะ
เราอยากให้ลูกชายก็มีช่องครับ
อ๋อ คือ
ว่าไม่ตั้งชื่อเจ้าของ
FC เดิมเปลี่ยนแค่ชื่อช่องโอเค
มันไม่ตั้งชื่อเจ้าของมันบอก
โอ้ย
ขอบคุณครับ
วันนี้จะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องที่เราได้คุยกันตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ก็ลงทะเบียนฮะ
ว่า เรามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างเนาะก็ได้รับทราบกันโดยทั่วถึงแล้วค่ะ
นี่คือ
ชัดแล้วชัดแล้วช่องนี้ภาพชัดมากสัญญาณ
อันนี้คือลงทะเบียนใช่ไหม
ทุกคนเช็คเรตติ้งตัวเองเลยค่ะว่า อารมณ์ได้อยู่ไหมสัญญาณได้อยู่ไหมนะคะ
พีทนะครับเปิดตัวโปรใหม่นะครับเนาะ ใน
ขอ
คอมบูชา นะครับผม
บอส
นะครับฟรี
ตัวเขียวๆในมือนั่นน่ะ
บอส
มันจะเป็น SKU ใหม่คะ
ขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวขอรูปสวยๆรูปหนึ่ง
วันนี้โปร นะครับของมาดี้พีทผมได้โพสต์ลงไปในช่อง
เดี๋ยวเด้อไม่ได้ไลฟ์นาน
แล้ว FC สนใจบริการ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆห้ามหายใจ
นะครับแล้วก็ มีโปรด้วยนะครับโปร1โปร2โปร3โปร4โปร 5
ลุงพลก็มาแล้วนะที่
รอผู้บ่าวไม่มีเหรอ
มีโปร1 394โปร 2 704โปร3
ผู้บ่าวกำลังมา
1,000โปร4 1,600นะครับโปร5 2,000
ผู้บ่าวมาแล้วค่ะตบมือต้อนรับผู้บ่าวพี่หน่อย
ไปเลยไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
ท่านที่ท่านใดไปอาบน้ำ
อาบประเทศงานนี้ก็
เฮ็ดงานคือเก่าเด้อ เอ้าสาวบังเอาสาวออกดีไหมนี่
ว่าเรา
เดี๋ยวค่ะรอผู้บ่าวใส่แมสก่อนค่ะ
เอาเสาออกดีไหมเสาบัง
ใครมีแมสเหลือมั้งครับ
มีไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
เอาอันเก่าได้ไหมครับ
ไม่ใช่แมสเหลือกินเหลือใช้นะคะแมสจัดสรรใหม่นะลุงนะ เรา วันนี้ไม่เยอะมากนะคะ ตัวยูทูบเบอร์ไม่เยอะมากแต่ว่าพลังปังๆมั่นใจค่ะมั่นใจ
เราปักหมุด แอดมินนุปักหมุดได้
เพราะว่าเราน่าจะส่งต่อข้อมูลกันได้นะคะ
ได้ เราก็ปักได้แอดมิน
ถ้ามาบลานุ น่าจะมาทีหลัง
บังบอกให้บังระบอกเด้อ
คุณทีสวัสดีครับแอปพารัต ครับเปิดตรงไหน
บังว่าเจ้าครับตอนนี้
โอเค
หน้าบ้านลุง
ฟังทาง
นะครับ
จ้า
บอส
ไม่
รัชนีแล้วก็
มา 200
ครับเปิดที่ตรงร้าน
แต่ว่า
เนาะ
กาแฟกก
มา
บอสพลนะ
อกร้านคำกินะครับ
ต้องการภาพปกไหมคะเดี๋ยวพี่ยืนคู่กับลุงให้ทำปก
พูดก่อนนะครับ
ไลน์นี้ขอปกนี้นะคะ
โอ้เสาบังครับเอาเสาออก
เอา
เอาเสา
ดีไหมนี่
เคซีตัดผมเนี่ย
ออกครับ
หรือจะให้พี่ปีนเสา
ไป
อ๋อโอเคใครยังไม่
แล้วลูกหมูมา
ลุง
ปีน
แล้วลูกหมู
หมูมา
นะคะได้เลย
มาตัดเสาออกเนี่ย
เออแต่เสาออกแล้วมันบังพอดี
ไม่งั้นพี่กับลุงก็ปีนเสาได้
<laughs>
นะลุงเนาะ
เออ
เราสองคนพี่น้องทำได้ทุกอย่างเพื่อคุณนี่ โอเคเป็นทางการสวัสดีค่ะ
นะครับเดี๋ยวบอสนะครับ
สวัสด
สวัสดีคีรับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
โหบังจริงๆเนาะ
สวัสดียูทูบเบอร์นะครับ
ค่ะ
วันนี้
บังเสาเต็มๆเลยนะฮะ
นะครับ เราเจออะไร เราเจอปัญหาอะไรครับเมื่อกี้ เรื่องฝนเนาะ
ค่ะ
เวลาก็เลยคลาดเคลื่อนมานะครับ4
ค่ะ
โมงกว่า
ค่ะ
ทีแรกผมก็ คิดนิดนึงเอ๊ะไฟจะดับไหมภาวนาไม่ให้ไฟดับ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่มีเน็ต เดี๋ยวไม่มีเน็ตใช้กันนะครับ ก็ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับที่ เดินทางมาร่วมงานวันนี้นะครับ ก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ทางแบรนด์ มาดิพีซนะครับ by คุณรัชนีนะครับได้นำ ผลิตภัณฑ์นะครับ ชามาดิพีซนะครับต้นตำรับนะครับแล้วก็มาดิคอมบูชา แล้วก็ จะมีสินค้าใหม่ใช่ไหมครับพี่กี
โอ้ยเครื่องเสาเด้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ตีผลาคอมบูชาค่ะ
เสาบังไหม
อันนี้อ่านว่า ตีพลา
ตีผลาตี
ตรี
ตีพลาหรือตีพลา
ผลา ตีผลาค่ะภาษาฝรั่งเรียกว่า
ดู
ตีผลา
เต้นมาเป็นนะครับ
ตีพลาโอเคนะครับ
ตีผลาคอมบูชาภาษาไทยจะว่า
ตรี
อ่ะ
ตีผลา
เรียกพร้อมๆกัน
ตีพราคอมบูชา
เรียกแบรนด์ให้ถูก
ตีพลา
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 ตรีพลา
ตีพลา
ตีผลาคอมบูชา
ตีพลา
ตีพลานะครับสามพยางค์ออกเป็นเสียงสามพยางค์นะครับ
ค่ะ
คอมบูชา
ค่ะพี่ขออนุญาตเกริ่นนำนิดนึงนะคะเนื่องจากว่า มันมีการห่างหายไปในเรื่องของฟีดประมาณนี้นานพอสมควรเนาะลุงพลเนาะก็ทำให้รู้สึกว่าพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันวันนี้ที่ได้ขึ้นฟีดคู่ลุงพลมันนานนานมากแล้วเหมือนกันแต่เหตุผลที่นานไปเนี่ยไม่ใช่เนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากว่าภาวะวิกฤตโควิดเนาะเราไม่สามารถที่จะรวมตัวกันได้ชัดเจนนะ การติดต่อสื่อสารเรายังมีกันตลอดแต่เมื่อทุกอย่างมันห่างหายไปนานเราก็ได้มีการเซตระบบขึ้นมาใหม่นะคะเซตระบบขึ้นมาใหม่ ที่ใช้ธีมว่า ทำงานเป็นทีม
ครับ
วันนี้จะเป็นการทำงานเป็นทีมครั้งที่หนึ่ง by มาดี้พีทนะคะ ก็คือทำงานเป็นทีมหมายถึงว่าแบรนด์นะคะ แล้วก็ ambassador ในการที่จะนำเสนอเหมือนกับฝากไว้เนี่ยก็คือลุงพลแล้วก็
ครับ
เราเหล่ายูทูบเบอร์ทุกท่านรวมทั้ง FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะตอนเนี้ยขออนุญาตเป็นทีม
ครับ
กติกาของเรามีคือทุกครั้งแบรนด์นะคะ ขอ re ย้ำอีกทีนึงแบรนด์จะมาร่วมกิจกรรมอย่างน้อยเนี่ย
เหลือเก้าคน
เดือนละครั้งนะลุงเนาะ
ได้ครับ
แต่ถ้าแบรนด์ไหนที่คิดว่าอยากจะส่งเสริมการขายแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น เดือนละมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้นะคะสองการสั่งซื้อต่อไปนี้นะคะเรียน FC ทุกท่านเลยว่าการสั่งซื้อต่อไปนี้
ครับ
เมื่อเรามีการทำงานเป็นทีมเพื่อความที่สะดวกนะคะ แล้วก็การตัดสินใจที่ได้ง่ายขึ้นของ FC ของผู้ค้าคือ การที่มีเบอร์หลาย ๆ เบอร์ การที่มีช่องทางติดต่อหลายช่องทางเนี่ย มันก็ทำให้ยุ่งยากชักช้านะคะตอนเนี้ยทางผู้บริหารของมนโอมก็เลยได้เสนอแนะว่า
ครับผม
คืออาสาเป็นภาระนะคะ ต้องใช้ว่าลุงกับป้าอาสาเป็นภาระที่จะรับส่งออเดอร์ให้เราโดยที่ไม่ได้คิดค่าบริหารจัดการเพิ่มเลยแม้แต่ สตางค์แดงเดียว ต้องใช้คำว่าสตางค์แดงเดียวเลยไม่ใช่บาทเดียวนะคะ เพราะเนี้ยการสั่งซื้อครั้งต่อไปสั่งซื้อได้ที่ ค่ะ
อ๋อ
ใครยังไม่ได้ครับ
ใครยังไม่ได้คะตัวนี้
อ๋อ
มีใครยังไม่ได้
มีแล้วนี่มัน
ค่ะ พี่อ้อ
มีไหม
นี่ก็มี เบอร์เดียวกัน
เห็นไหมครับ อยู่ที่โบรชัวร์นะครับ ด้านล่างนะครับ ถ้าใครไม่เจอนะครับในวันนี้นะครับ
ค่ะเราทำมาให้แล้วนะคะค่ะ
อ้าวเฮ้ยหมุน
อยู่มุมนะครับ
อ้าวตัดกำลังกันแล้ว
ถ้าหันเข้าหาตัวเองจะมุมซ้ายมือนะครับ
นี่
สามเบอร์นะครับ
โอ้ยสาวบัง
ค่ะในการสั่งซื้อครั้งต่อไปนี้
แล้วก็ add ไลน์นะครับ
ทำยังไง
โอเค FC ต่างๆ ท่านผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยกับเบอร์แบรนด์เดิมๆนะคะ
ตั้งกล้องใหม่เลย
ครับ
ก็ยังสามารถช่วงแรก ๆ ที่เราการสื่อสารยังไม่ครบถ้วนดีนะลุงเนาะ
ครับ
แบรนด์ใดที่ได้รับออเดอร์ก็จะส่งกลับมาที่ช่อง LINE แอดของมนโอมเหมือนเดิมให้ได้รับทราบว่าเรามีการสั่ง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำงานเป็นทีม
ครับ
ข้อมูลเราจะไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ให้สั่งผ่าน มนโอมนะคะเบอร์ contact คือ
ครับ 092-794-7526
ค่ะ
โอ้ยเสาเอ้ยเสาเอ้ยนะ
098-565-5266
เอาเสาออกไปยัง
ครับ
063-242-5644 นะครับ add ไลน์ TP Skin Official นะครับ
โอเคค่ะ